การศึกษาเป็นเครื่องอันสำคัญในการพัฒนาความรู้ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพและประสิทธิภาพ เมื่อบ้านเมืองประกอบไปด้วยพลเมืองที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศชาติก็ย่อมทำให้ได้โดยสะดวกราบรื่น ได้ผลที่แน่นอนและรวดเร็ว พระราชดำรัส พระราชทานแก่ครูใหญ่และนักเรียน ณ ศาลาดุสิดาลัย พระราชวังดุสิต ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ
เชิญเชิญมาเที่ยวเมืองนารา เชิญสัมผัสทัศนา หาดนาราทัศน์งามภาพเขาตันยง จรดทะเลฟ้าคราม พระตำหนักลือนามพุทธอิสลามเธอ
รายงานผลการดำเนินการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม ภายใต้ระบบ Tracking เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ โดยการขับเคลื่อนกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะที่ สอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม มีภารกิจการศึกษาในเขตพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาส ได้แก่ อำเภอระแงะ อำเภอจะแนะ และอำเภอเจาะไอร้อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม มีสถานศึกษาในสังกัด เจ็ดสิบแปด โรงเรียน แบ่งเป็นสถานศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอระแงะ สี่สิบสาม โรงเรียน เขตพื้นที่อำเภอจะแนะ สิบเก้า โรงเรียน และเขตพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง สิบเจ็ด โรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน มีนักเรียนในความรับผิดชอบจำนวน สองหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม ยังมีสถานศึกษาเอกชนที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสถานศึกษาเอกชนจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีนักเรียนในสังกัดสถานศึกษาเอกชนจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน นอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสามมีสถาบันการศึกษาปอเนาะในความรับผิดชอบ สิบสี่ แห่ง มีครูสอนอิสลามศึกษาจำนวน สามสิบห้า คน นักเรียนสถาบันการศึกษาปอเนาะจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ศูนย์การศึกษาอิสลามตาดีกา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ศูนย์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามศึกษาตาดีกา จำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ คน นักเรียนของศูนย์การศึกษาอิสลามศึกษาตาดีกา จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม อยู่ในความควบคุม กำกับ ดูแล และบริหารงาน โดยนายอดุลพรหมแสง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ภายใต้ระบบ Tracking เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ มีการขับเคลื่อนกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะที่สอง ดังนี้ ด้านการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice จัดการเรียนรู้ที่นำหลักสูตรอิสลามศึกษามาสอนควบคู่กับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์และประโยชน์เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ปฏิบัติตามหลักศาสนาได้ถูกต้อง ตรงตามความต้องการของชุมชน และเสริมสร้างสันติสุข กลุ่มเป้าหมายในการนำการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศไปใช้ คือ โรงเรียนบ้านจะแนะ อำเภอจะแนะ ซึ่งได้จัดการศึกษาแบบบูรณาการที่ผสมผสานทั้งการเรียนสายสามัญกับการศึกษาศาสนาควบคู่กันไป สร้างความสมดุลในความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม นอกจากนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังให้ความสำคัญกับอิสลามศึกษามากขึ้น มีการทำหลักสูตรแกนกลางอิสลามศึกษาขั้นพื้นฐาน และรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันศึกษาประเทศมาเลเซีย ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า เอ็ม โอ ยู หรือโดยให้ทุนนักเรียนปีละ หกสิบ ทุน กลยุทธ์ที่หนึ่ง คุณธรรมนำความรู้ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ จุดเน้นหนึ่ง ด้านการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงสู่การเรียนการสอน ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีเป้าหมายจากสพฐ.ให้โรงเรียนจัดกิจกรรมคุณธรรมนำความรู้ เชื่อมโยงสู่การเรียนการสอน ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจริง
ผลการดำเนินการ โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด โรงเรียน ทุกโรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยง สอดแทรก สู่การเรียนการสอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ครบตามหลักสูตรที่กำหนด และโรงเรียนที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงสอดแทรก สู่การเรียนการสอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้มากเกินกว่า สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด โรงเรียน
จุดเน้นสอง การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่วัฒนธรรมองค์กร ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีเป้าหมายจากสพฐ.ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่วัฒนธรรมองค์กร เป้าหมายรัฐบาล ลดค่าสาธารณูปโภค ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลการดำเนินการ ค่าใช้จ่าย ด้านสาธารณูปโภค ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเภทสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ค่าใช้จ่าย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ ประปา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท สิบแปด สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ บาท ห้า สตางค์ จากการดำเนินการตามโครงการพบว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ได้ขอใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนตันหยงมัดเป็นที่ตั้งสำนักงาน โดยไม่ได้ติดตั้งมาตรวัดน้ำและไฟฟ้าเป็นของสำนักงาน จึงต้องใช้ร่วมกับโรงเรียนตันหยงมัดในช่วงที่อยู่ใหม่ เริ่มใช้ไฟฟ้าเป็นของสำนักงานเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในส่วนน้ำประปาเริ่มใช้เป็นของสำนักงานเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฉะนั้นผลการดำเนินงานจึงยังอยู่ในระหว่างประเมินโครงการในปัจจุบัน จุดเน้น สาม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีเป้าหมายจากสพท.ให้โรงเรียนขยายโอกาสทุกโรงเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิธีการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย จัดตั้งทีมงานและวิทยากรดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งเครือข่ายผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนการออกตรวจเยี่ยมนักเรียน โดยคณะกรรมการเขตพื้นที่และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้ง กลยุทธ์ สอง ขยายโอกาสทางการศึกษา จุดเน้น หนึ่ง การรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายสพท.กำหนดให้อัตราการเข้าเรียนการศึกษาภาคบังคับ ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพิ่มขึ้น
ผลการดำเนินการ หนึ่ง ประชากรวัยการศึกษาภาคบังคับ ที่มีชื่อตามทะเบียนราษฎรในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มอายุ หกถึงเจ็ด ปี จำนวน สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน กลุ่มอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี จำนวน สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน สอง อัตราการเข้าเรียน ช่วงระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ประชากรกลุ่มอายุ หกถึงเจ็ด ปี ที่เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในโรงเรียนในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม จำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน สี่ จำนวนนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม ไม่รวมนักเรียนของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เอกชน และสังกัดอื่น จำนวน สองพันหกร้อยสิบเจ็ด คน ห้า ประชากรกลุ่มอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี ที่เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในโรงเรียนในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม จำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก คน หก จำนวนนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่นับรวมนักเรียนของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จำนวน สามร้อยแปดสิบสาม คน เจ็ด จำนวนนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในโรงเรียน สถานศึกษา ในเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน แปด จำนวนนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในโรงเรียน สถานศึกษานอกเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตสาม จำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน
จุดเน้น สอง การส่งเสริมสนับสนุน ดูแลช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน เด็กตกหล่น เด็กพิการ ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินการ จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน เมื่อต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน ห้าร้อยสาม คน อัตราการออกกลางคัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง จำนวนเด็กตกหล่นเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน จำนวนนักเรียนพิการเรียนร่วมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนพิการเรียนร่วมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สองร้อยเจ็ด คน จำนวนโรงเรียนที่จัดการศึกษาเรียนร่วม สิบสาม โรงเรียน
กลยุทธ์ สาม พัฒนาการศึกษาทุกระดับ จุดเน้น หนึ่ง การส่งเสริมสนับสนุนการอ่าน เขียน ของนักเรียนช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสอง ระดับประถมศึกษา โดยเป้าหมายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดให้นักเรียนช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสอง ทุกคน อ่านหนังสือออกและเขียนหนังสือได้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ช่วงชั้น และผู้ที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ต้องได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ
ผลการดำเนินการ จำนวนนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเน้น สอง การใช้ผล เอ็น ที โอ เน็ต เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยเป้าหมายสพท.กำหนดให้ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ และภาษาไทย ช่วงชั้นที่หนึ่งและสอง เพิ่มขึ้น และลดจำนวนนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในช่วงชั้นที่สามและสี่ ผลการดำเนินการ คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณิตศาสตร์ ร้อยละ สามสิบจุดแปดศูนย์ ภาษาไทย ร้อยละ ส สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ผลการประเมินชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ร้อยละนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่ไม่ผ่านเกณฑ์กลุ่มปรับปรุงจากการสอบ เอ็น ที ผลการประเมิน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จุดเน้น สาม การยกระดับคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบ โดยเป้าหมายสพฐ.กำหนดให้ร้อยละเจ็ดสิบของโรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาในระดับดีและดีมาก โดยไม่มีระดับปรับปรุง และไม่มีโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาลดลงกว่าเดิม ผลการดำเนินการ จำนวนโรงเรียนสังกัดสพฐ.ที่เข้ารับการประเมินภายนอกรอบสอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม โรงเรียน ผลการประเมินภายนอกรอบสอง ภาพรวมของโรงเรียนสังกัดสพฐ.ที่เข้ารับการประเมินภายนอกรอบสอง อยู่ในระดับดีมาก สาม โรงเรียน จากผลการประเมินภายนอกรอบสอง ของโรงเรียนสังกัดสพฐ.เมื่อเปรียบเทียบกับผลการประเมินภายนอกรอบแรกสูงขึ้น สาม โรงเรียน และได้รับการรับรองจากสมส.ทั้ง สาม โรงเรียน ผลการดำเนินการ จำนวนโรงเรียนขนาดเล็กที่เข้ารับการประเมินภายนอกรอบสอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง โรงเรียน ผลการประเมินภายนอกรอบสอง ของโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ในระดับดี และได้รับการรับรองจากสมส.หนึ่ง โรงเรียน ผลการประเมินภายนอกรอบสอง ของโรงเรียนขนาดเล็ก เมื่อเปรียบเทียบกับผลการประเมินภายนอกรอบแรก คงที่ หนึ่ง โรงเรียน คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ผลสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร้อยละ สามสิบจุดแปดศูนย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ผลการประเมิน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลการประเมิน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จุดเน้น ห้า การพัฒนาครูตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเป้าหมายสพฐ.กำหนดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะของครูในเนื้อหาของกลุ่มสาระและการจัดการเรียนการสอนให้สามารถพัฒนาสมรรถนะไปสู่มาตรฐานที่กำหนด ผลการดำเนินการ ผลการประเมินภายนอก มาตรฐานที่ เก้า รอบแรกและรอบสองของโรงเรียนที่เข้ารับการประเมินภายนอกรอบสองในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนโรงเรียนที่มีผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ สิบ อยู่ในระดับดีหรือดีมาก สาม โรงเรียน ประเด็นหลักที่ สามจุดหก การพัฒนาระบบ ไอ ซี ที เพื่อการจัดการศึกษา เป้าหมายสพท.โรงเรียนใช้ ไอ ซี ที ในการบริหารจัดการศึกษา และจัดการเรียนการสอน ผลการดำเนินการ โรงเรียนสังกัดสพท.มีการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในการบริหารจัดการทั้ง เจ็ดสิบแปด โรงเรียน ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอนตลอดปีการศึกษา สามารถติดต่อสื่อสารกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ สามารถพัฒนาโปรแกรม ซอฟต์แวร์ ในการบริหารจัดการหรือจัดการเรียนการสอน จำนวนโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพัฒนาขึ้นเอง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการหรือจัดการเรียนการสอนจำนวน สามสิบห้า เรื่อง กลยุทธ์ สี่ การกระจายอำนาจไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา จุดเน้นหนึ่ง การดำเนินงานบริหารการจัดการศึกษาของสถานศึกษาประเภทที่หนึ่งและเครือข่ายสถานศึกษาประเภทที่หนึ่ง เป้าหมายสพท.สถานศึกษาประเภทที่หนึ่ง เดิมจำนวน หกร้อยสิบ โรงเรียนและใหม่อย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย โรงเรียน มีผลการประเมินคุณภาพในระดับดีหรือดีมากทุกมาตรฐานในรอบหนึ่งหรือรอบสอง โดยมีเครือข่ายการพัฒนาร่วมกัน ผลการดำเนินการ คะแนนเฉลี่ยร้อยละของ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการดำเนินการตามโครงการพบว่าจากคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนที่สอบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคะแนนเฉลี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากนักเรียนบางคนอ่านหนังสือไม่ออก บางคนอ่านหนังสือออก แต่ไม่เข้าใจความหมาย และบางคนมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เช่น เรียนรู้ช้า สมาธิสั้น จุดเน้น สอง การดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาประเภทที่สอง และเครือข่ายสถานศึกษาประเภทที่สอง ผลการดำเนินการ จำนวนสถานศึกษาประเภทที่สอง ที่เข้ารับการประเมินภายนอกรอบสอง ผลการประเมินภายนอกรอบสอง ในภาพรวมของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีมาก สาม โรงเรียน โดยได้รับรองทั้งสามโรงเรียน
กลยุทธ์ ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ภาคเอกชนและท้องถิ่นในการจัดการศึกษา จุดเน้น หนึ่ง การส่งเสริมสนับสนุนองค์คณะบุคคล ให้มีส่วนร่วมในการจัดและพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่ และสถานศึกษาตามบทบาทหน้าที่ เป้าหมายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาความร่วมมือขององค์คณะบุคคล ให้สามารถกำกับ สนับสนุน ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา และสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น
ผลการดำเนินการ จำนวนครั้งของการประชุมขององค์คณะบุคคล ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กพท สอง ครั้ง อกคส สิบสาม ครั้ง กตปน หนึ่ง ครั้ง ข้อเสนอแนะขององค์คณะบุคคลที่นำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กพท สาม เรื่อง อกคส หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เรื่อง กตปน สอง เรื่อง จำนวนโรงเรียนที่นำแนวคิดของคณะกรรมการสถานศึกษามาใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการศึกษา เจ็ดสิบแปด แห่ง จำนวนกิจกรรมที่องค์คณะบุคคลในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการ คณะทำงาน กพท สอง กิจกรรมต่อโครงการ อกคส หนึ่ง กิจกรรมต่อโครงการ กตปน สอง กิจกรรมต่อโครงการ ประเด็นหลักที่ ห้าจุดสอง พัฒนาองค์กรนักเรียนและส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาและช่วยเหลือนักเรียน เป้าหมายสพท พัฒนาองค์กรนักเรียนให้เข้มแข็ง ผลการดำเนินการ จำนวนโรงเรียนที่จัดการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ยี่สิบ โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาส สิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนมัธยมศึกษา สาม โรงเรียน จำนวนโรงเรียนที่จัดการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาที่มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของนักเรียน รูปแบบต่างๆ ยี่สิบ แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส สิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนมัธยมศึกษา สาม โรงเรียน จำนวนกิจกรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้องค์กรนักเรียนมีส่วนร่วม ห้า กิจกรรม จำนวนกิจกรรมที่องค์กรนักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชนท้องถิ่น สามถึงห้า กิจกรรม กลยุทธ์ที่ หก เร่งรัดพัฒนาการศึกษาในเขตพิเศษเฉพาะกิจในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ จุดเน้นเด็กและเยาวชนทุกคนได้รับการศึกษาภาคบังคับและมีโอกาสศึกษาต่อในช่วงชั้นที่ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม สนับสนุนส่งเสริมและรณรงค์ให้เด็กและเยาวชนรับการศึกษาภาคบังคับและมีโอกาสศึกษาต่อในช่วงชั้นที่ สี่ จุดเน้นนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต สาม พัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จุดเน้น ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วางระบบโทรทัศน์วงจรปิดรอบสำนักงาน จัดตั้งศูนย์วิทยุเฝ้าระวังแจ้งเหตุ จัดให้มีเวรยามเฝ้าระวังดูแลประตู เวรยามเข้าออก จัดให้มีการอยู่เวรยามทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของสถานศึกษา สนับสนุนให้สถานศึกษามีระบบและมาตรการรักษาความปลอดภัยเช่น จัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่เฝ้าระวังโรงเรียนในช่วงที่ทำการเรียนการสอน ให้ผู้บริหารสถานศึกษามีเบอร์โทรศัพท์ของหน่วยกองกำลังในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
Assalamualaikum.
แงนมองดูบนฟ้าสีครามเขียวสวยงามจับตา